ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อ่า วันนี้อยู่กับ Channel VARDU ARTU เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าว แต่เดี๋ยวจะพาไปนั่งกินกาแฟชิลๆแต่ ดูบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเรา ไปซิ่งกันก่อน Nope. ก็ร้านที่ผมจะพาไปนี่ก็เป็นร้านของเอ่อเป็นรุ่นพี่นะครับ ซึ่ง ก็รู้จักกันมานานแล้ว เป็นร้านแบบสไตล์ เดี๋ยวไปดูกันผมว่าผมเออผมชอบผมชอบร้านแบบชอบไอเดียพี่เขา เดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะ ชื่อ ร้านพี่เขาก็เอ่อ ร้านมิตรภาพ ปลาทองคาเฟ่นะ ผมเห็นพี่แกทำเพจ เฟซบุ๊ค ไว้ สักพักแล้วแหละแต่ ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไป เดี๋ยววันนี้จะลองไปนั่งเล่นสัก ครึ่งวันเลยไหม <laughs> นี่ฮะบรรยากาศเวลาขับรถมาก็ ประมาณนี้นะ ถ้าอากาศแจ่มใสกว่านี้มันก็คงจะดีอ่ะ มาถึงแล้วนะครับ นี่ มิตรภาพ ปลาทองคาเฟ่ พี่นาสวัสดีครับ โอ้ย อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย อยู่คนเดียวเหรอ
อันนี้ซื้อซื้อบ้างเพาะบ้าง พวกเนี้ย
อืม
เนี่ยจะอ้วนๆหน่อย พวกเนี้ย
โหบ่อใหญ่โตดีจัง อืม
นี่ระบบกรองยังไม่ setting เพิ่งจะลง
อืมอันนี้ปลาสิงปลาสิง
นี่จะเน้นสีไง
อืม อันนี้คือคือพันธุ์มันตัวใหญ่แค่นี้เหรอ
ยังอันนี้
หรือว่าใหญ่ได้อีก
นี่ยังแค่สี่ห้าเดือนเอง
อืมเพราะผมที่เคยเห็นที่ว่ามันตัวใหญ่ๆเท่านี่เลยเท่าลูก
นี่ห้านิ้วอ่ะ
ลูกแอปเปิลเลย
ตัวห้านิ้ว ตกเลือด
อืมหิวหิวหิว เออน่ารักดีเว้ย โอ้ย
ไอตัวนี้หอตัวนี้หอกลาง
ตัวนี้อ้วนเลย อืม
ไอเนี่ยเนี่ยตัวแม่
อืม นั่นนี่ตัวนี้
แต่ไซส์รุ่นรุ่นนะพวกนี้รุ่นรุ่นหมดอ่ะ จะไม่ปีเลย
โอ้ยจำม่ำจังเลย
หกเจ็ดเดือน ไอ้พวกนี้เนี่ยสี่เดือนห้าเดือน แต่คัดแต่ไซส์แบบ เหลือมา
แล้ว นึกไงหันมาเล่นปลาทองเมื่อก่อน
ก็อยู่โควิดไง
อ๋อเพราะ
แต่เมื่อก่อนเด็กๆก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
เมื่อก่อน
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วมาเลี้ยงมาทุกอย่าง
เมื่อก่อนไม่ค่อยเห็นเลี้ยงอะไรอะ
อืม
คือทำ ธุรกิจก็ไม่ค่อยมีอะไรสัตว์เลี้ยงเข้ามา
อืม ก็มีแต่ตู้ปลาตู้นั้นแหละ
อืม
ตู้เดียว แต่เด็กๆกูหา พี่มีหน้าที่หาปลานี่นะหาหาลูกน้ำ
อืม อ๋อมือจับเล่นได้เลยเหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยพ่อแม่มัน ตอนแรกเลี้ยงมาจะตัวกันเนี้ย เนี่ยเรียนดูเลี้ยงมาประมาณนี้เลย
อืม
ใหญ่ นี่เราอยู่สี่นิ้วครึ่งแล้วนะ เป็นหอกลาง แรกมาไม่มีวุ้นไอ้พวกนี้มัน ได้มา
อืม
จับง่ายมันเชื่อง
อืม
ไม่ค่อยนั่นหรอก
แล้วในบ่อนี่คือมันไม่ต้องมีพืชผักอะไรเหรอแบบ
ไม่มีไม่มีดีที่สุด
อ๋อ
มีแต่ตะไคร่แหละให้มันกินหน่อย
อืม
ให้มันโดนแดดบ้าง
อืมไอเดียไอเดียพี่นัท นี่ผมผมชอบ ชอบเวลาพี่นัททำอะไรเขาจะมี ไอเดียใส่ตัวไอเดียตัวเองลงไป
นี่ครับอยู่ในช่วง test ปล่อยอยู่
อืม
ระบบเพิ่งจะลงกองเมื่อนี้เองไม่ถึงอาทิตย์ แต่ตะไคร่ขึ้นดี รอให้ไข่เต็มๆแล้วมันจะเขียวแล้วมันจะดำอ่ะดำแล้วสวย
เออ เอ็นดูน้องอย่าจับปลาเล่นนะครับ
ไปดูด้านในก็ได้นะ
เอ็นดูน้องอย่าจับปลาเล่นนะครับ เจ้าของร้านจับได้คนเดียว เออไอไอ ไอเนี้ยผมเคยเห็นในคลิปบ่อยมากเลยมันทำงานยังไงพี่อันเนี้ย
ก็คือ ดูดน้ำไง
แค่น้ำล้นลงไป
อ่าตัวตัวผิวหน้าน้ำอ่ะมันจะ
อ๋อ
ดูดแต่พวกเป็นฟองพวกเป็นคราบเนี่ยมันจะดูดเข้าไป
อ่าอ่า น่าสนุกดีเนาะ
เป็น skimmer
นี่บ่อใหญ่มากเลยเนี่ยแต่ปลายังน้อยอยู่เลยเดี๋ยวรอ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 รุ่นลูกๆใช่ไหม
อืม ใช่ ก็ตอนแรกเอาเอาทางนู้นมาลงอ่ะร้อยตัวร้อยห้าสิบตัว วันทำบุญบ้านอ่ะ
อืม
โดนเด็กเล่น
<laughs>
เหลือสามสิบตัว สามสิบตัวผู้รอดชีวิต ก็เลยเอาย้ายเก็บไปก่อนว่ามันไม่ไหว มันสู้ไม่ไหว ก็เลยเอากลับไปขุนไว้ตรงนู้นก่อน
ไปสั่งอะไรกินหน่อยดีป่ะ
ไปดูข้างในก่อนไหมล่ะ
ฮะ
ไปดูข้างในก่อนไหม
ได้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 ไป นี่บ้านพี่นัทนะ <laughs> ไอเดีย ต้องถอดรองเท้าก่อนไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถอด
อืม
อันนี้ตัวพ่อพ่อแม่มัน
อ๋อนี่
อันนี้ size big หน่อย
นี่มันจะดูดฟองลงไปใช่ไหม
อืม
เออมี
นี่เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้รุ่นๆเลยหลังห้าวๆเลย
อืม
ทรงได้หลังโค้ง เขี้ยวมานี่ตัวแม่
อื ม อ๋อ
ตัวแม่จะอ้วนๆนะ
เออส่วนใหญ่ปลาสิงห์มันจะดูสวยกว่าปลาทองนะ
อืมพี่ชอบปลาทองไอ้ปลาเอ้ยโอปลาสิงมากกว่าสิงผสม ไอ้พวกนี้ไอ้ตัวนี้เป็นแบบพวก รุ่นแรกที่เอามาเลี้ยงจะแบบราคาไม่แรง เลี้ยงจนมีวุ้นมีอะไรหมดอ่ะ
มันไอ้พวกเรื่องราคานี่มันเกี่ยวกับสีได้ไหม
อ่า body
อ๋อ
body แม่พันธุ์
เหมือนผมเคยเห็นมันมีสีดำด้วยป่ะ
มีสิงห์ดำตามมิตรแต่ไม่ค่อยชอบเลี้ยงยาก
อ๋อ
มันจะตายง่ายมันจะใจสอบ
นี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ อันอันนี้อยู่นานแล้วใช่ไหม
ใช่
พวกนี้อยู่นานแล้ว
ปีละ อันนี้ปลาไทยเลี้ยงง่ายๆขำๆไม่มีปลานอก
อืม นะจัดจัดบ้านสวยดีนะอืมดูรวมๆแล้ว น่ามานั่งเล่นด้วยป้าสวัสดีครับ
<laughs>
เนี่ยป้าเจอผมกี่ทีป้าก็จำผมไม่ได้
หนึ่งอ่ะ
เออเออนี่มันหล่อขึ้นนะ เออจะพูดเอาพูดแล้วนะเอาพูดถึงหนึ่งลักษณะดีขึ้นเยอะเลย
<laughs> เนี่ยที่บอกว่า ร้อยห้าสิบตัวเนี่ยเหลือเท่านี้
ขอบคุณป้ามากป้าชมผมหล่อตลอดเลย
เออจริงๆเรื่องจริงอ่ะหนึ่งป้าไม่ได้แกล้งพูดนะ
เนี่ยเหลือประมาณไม่ถึงสามสิบตัวนะ
ลักษณะหนึ่งดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อนี่รุ่นลูก
อันนี้ห้าสี ไอตัวนั้นตัวแม่เนี่ยนะ
อ๋อนี่นี่นี่
กำลังเพาะอยู่
นี่รุ่นเด็ก
อันนี้มีทั้ง ทั้งห้าสีทั้งสิ่งผสม เพราะเอา
ๆนี่
เนี่ยกำลังวางไข่
อันนี้อันนี้คือมีไข่ใช่ไหม
อืมเนี่ยข้างล่างกำลังกำลังออกข้างล่างนะ
เออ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 
ที่พื้นอ่ะเริ่มออกแล้ว สามวันพอดี
ไม่รู้กล้องจะเห็นไหม
อืม
ตัวเล็กๆ
ไอ้นัทนัททำ
มันต้อง
รีบๆเลย
นัทรู้ได้ไงมันจะออกจะอะไร ศึกษา
อืม ต้องจับโฟกัสใหม่ นี่แหละมันกำลังนอนที่พื้นเป็นเส้นๆไหม
อืมอืม
ไอตัวข้างบนในแถวนี้จะไม่ออกละเพราะมันขาวมันขุ่น ต้องเป็นตัวดำๆข้างล่าง
อืม
เนี่ยมันยังหลวมไหมเนี่ยหมดไปหลายนะเรื่องปลายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ทุนได้ยังไม่ได้กลับมาสักอย่างเลยเนี่ย
อืม <laughs>
เหมือนก็บอกว่าคอนเซ็ปต์ประมาณว่า เลี้ยงอ่ะก็คือขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่
ก็เลยไม่ถึงกับซีเรียสขนาดนั้นแต่พี่ติ่งก็จะไม่ได้แล้วมึงต้องขายออกให้ได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
กินอะไรดี ผมไม่ใช่คอกาแฟด้วยผมผมขอเป็นพวก
ก็กินไม่ใช่กาแฟก็ได้
พวกนมพวกชาดีกว่า
อืม
น้ำผึ้งมะนาวสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ไปลองกาแฟเดี๋ยว test ตัวนี้ให้ดู
ฮะกาแฟเหรอ
อืม
เอาเอาก็ได้ก็ก็พอ
แต่ถ้า test เฉยๆก็ได้ไม่ต้องกิน
กินกินได้ก็พอพอกินได้กาแฟพอกินได้เออลองหน่อยก็ได้เดี๋ยวนะ
<laughs> แต่ test ให้ดู
ขอแบบอะไรที่มัน
อ่อนๆก็แมคเคโต้ไป
ไม่ไม่ขมมาก เน้นติดติดหวานหน่อยติดหวานหน่อย
เออ
นะแมคคิอาโต้ใช่ไหม
แต่นุ่มๆนะแมคเคโต้
โอเคโอเคจัดมา
อันนี้เครื่องแฟร์ ก็คือเหมือนเอสเปรสโซ่แหละแต่คือมันใช้แบบ manual มือ
ไม่เคยเห็นเลย ผมไม่ใช่คอกาแฟด้วยเลย
นี่ก็เครื่องแฟร์โท ไม่ไม่ชอบเข้มใช่ไหม
ไม่ชอบเข้มไม่ชอบเข้ม
ทำให้ ให้ดูให้ดูครีมมากก่อน
ได้มาแล้ว อันนี้เรียกว่าอะไรนะแมคคิอาโต้
อ่าคาราเมลแมคเกียโต้
เออเฮ้ยหอมดีอะ
มีคนเขา
หอมคาราเมลด้วย
มีคนเขาเข้ามาแล้วก็จะบอกว่ากาแฟร้านนี้คือทำไมมันหอม
อืม
ไปที่อื่นไม่ได้กินบอกไม่รู้ <laughs> เพราะป้าไม่ได้คอกาแฟ
มา
หวานน้อยไปเปล่า
ต้องชิม ยังไม่ได้กินเลย <laughs> อืมโอเคโอเค เออผมไม่ค่อยผมผมเป็นคนที่ไม่ได้ กินได้นะแต่ไม่ได้ติดกาแฟที่แบบว่าเออจะต้องกินประจำอะไรเงี้ย
ถ้าผมไม่ไม่กินแล้วจะต้องเวียนหัวเป็นไหม
แต่ เออแต่อันนี้อร่อย
อืม
แค่กินกินร้อนอ่ะ หายใจไม่
อืมมีหน้าโต๊ะหายไปไหนนะอยู่นี่ตวงเนี่ย
ผมว่าผมอิ่มแล้วอิ่มจริง ไม่ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
แฟนไม่เข้มไปนะ
โอเคเลย
ถูกก็ กล้วยหอมนะเอากล้วยหอมที่อยู่ในตู้เย็นไปทำก่อนนะ ขายให้แก
ก็วันนี้โห ฝนลงเม็ดละเดี๋ยวต้องกลับแล้วล่ะ ก็ ฝากร้าน พี่ชาย ผมไปด้วยนะ ร้านพี่นัท ชื่อ มิตรภาพปลาทองคาเฟ่ นะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจ เฟซบุ๊ค ของพี่นัทไว้ให้ เดี๋ยววันนี้ ซิ่งกลับบ้านก่อน ฝนตกปล่อยๆด้วยนะหยิมหยิม ไป กลับบ้าน เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ดุใช่ไหมเนี่ยไปแล้ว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  บ๊ายบาย